สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆเลยนะครับวันนี้ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาขยายโคก ให้กับทุเรียนต้นนี้นะครับ เป็นทุเรียนที่ปลูกไว้บนฐานดินเหนียวหรือว่าดินก้นบ่อนะครับ ตอนนี้ก็ทรงพุ่มก็ออกกว้างนะครับออกกว้างแล้ว อันนี้ครับผมก็ได้เตรียมดินไว้เรียบร้อยเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ ดูทุเรียนก่อนนะครับ นี่ครับ ทรงพุ่มเริ่มขยาย ขยายออก ก็คือกำลังโตนะครับ ก่อนที่จะขยายนะครับ ผมก็จะดูอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่ปลายทรงพุ่มใช่ไหมครับเนี่ยปลายทรงพุ่มนะครับ มันจะตกลงไปเนี่ยนะครับตกลงไป ในแนวดิ่งนะครับตรงนี้ ระบบรากทุเรียนนะครับ ที่กำลังโตหรือว่ารากกำลังเดินดีเนี่ย เขาจะ เขาจะเลยทรงพุ่มออกมานะครับ อย่างน้อยๆก็ประมาณยี่สิบเซนนะครับเนี่ยจากตรงนี้มาก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชาย ชายโคกนะครับเนี่ยที่ผมทำก็คือ พรวนดินไว้สองรอบแล้วนะครับนี่เนี่ย ดินอ่อนนะครับ เนี่ย เมื่อวานตอนเย็นผมก็พรมน้ำให้เพราะว่าผมจะมาทำ ทำโคกวันนี้นะครับจะได้ถอนหญ้าง่ายๆนะครับ ผมจะใช้วิธีการถอนเอานะครับหญ้าเนี่ยนะครับก็จะไม่ตัดนะครับ ก็ถอนได้นะครับ ถอนออกนะครับ นี่นี่นะครับ ถอนไปเรื่อยๆนะครับจนรอบโคกนะครับ ถอนพวกที่อยู่สูงนี่ออก จากนั้นก็นำดิน นำดินที่ นำมาเนี่ยจะผสมนะครับผสมใส่ ก็เป็นดินตัวเดิมๆที่ผมเคยทำนะครับ ไม่มีอะไร เกินกว่านี้นะครับ นี่ครับ เป็นดินหินลูกรังนะครับนี่ แล้วก็เป็นดินเศษ ใบมะขามกิ่งมะขามนะครับที่ผมไปกวาดมาใต้ต้นมะขามนะครับนี่ครับ ครับดินตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นดินมูลขี้วัวนะครับ ที่ที่กองไว้นะครับ กองไว้นานนะครับนี่ นี่ครับ ก็นำมาประมาณนี้ครับอันนี้ก็ เกือบรถ อันนี้ก็สองรถนะครับผมมีหินลูกรังเยอะ แต่ดินตัวนี้ผมกวาดมาได้แค่นี้นะครับ ก็กวาดเรื่อยๆแล้วมันก็จะใบมะขามก็จะร่วงลงเรื่อยๆอย่างนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นดิน ไปกวาดมาก็จะผสมกันอยู่สาม สามอย่าง อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเป็นใบก้ามปูนะครับใบก้ามปูเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ ที่จะคลุกใส่กันเลย อพอผสมเสร็จนะครับผสมเสร็จแล้วก็ทำขอบเสร็จเนี่ยก็จะใช้ฟางข้าว คลุมรอบๆนะครับรอบๆดินที่ทำโคกที่ทำนะครับ นี่ครับ ผสมดินสามกองเสร็จนะครับผสมใส่กันนะครับคลุกใส่กันเลย ดินสามอย่างแล้วก็ใบใบก้ามปูนะครับ ก็จะมาใช้พลั่วนะครับ ใช้พลั่วตักตักโรย โรย slope ลงมาเหมือนเดิมนะครับ โรยลงมาแล้วก็ตัดขอบขึ้นไปหน่อยนึงนะครับ โรยลงมาอย่างนี้แล้วก็ทำขอบนิดนึงอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องถอนหญ้าแล้วก็ผสมดินนะครับนี่ก็จะถอนไปเรื่อยๆนะครับ ถอนไม่ยากครับถอนถอนแป๊บเดียวนะครับนี่นี่ ส่วนไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ตัวนี้ ผมนำมาตอกไว้เพื่อจะให้ปลวกมันมากินนะครับ นี่ครับ นี่อันนี้ไปแล้วนะครับนี่ นี่นี่ปลวกกินไปแล้วนะครับ ปลวกกินไปแล้วขาหนึ่ง นะครับ ดูดูดูตัวนี้ นี่ตัวนี้ก็โยกหน่อยนึง เนี่ยตัวนี้ก็ยังไม่กินนะครับตัวนี้ยังไม่กิน อ่าเดี๋ยวผมถอนหญ้าก่อนนะครับถอนหญ้าปรุงดินแล้วก็มา ขยายนะครับ อันนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยก็จะทำขอบให้มันสูงกว่ามา สูงกว่าตรงนี้นิดนึงตรงนี้ก็สโลปขึ้นไปนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวแต่งนิดหน่อยนะครับ เนี่ย ขอบมันก็ ขอบมันก็ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับมันก็จะต่ำลงมาเรื่อยๆ เนี่ยเราทำสโลป ตรงนี้มันก็จะดักน้ำนะครับ พอให้น้ำเนี่ยมันน้ำมันก็ซึมลงมาเรื่อยๆนะครับมันก็ซึมลงมา หรือบางทีถ้ามีฝนตกมันก็ตกลงมาตรงนี้ มันก็จะมาออยตรงนี้แล้วมันก็จะค่อยๆซึมลงมา ความชุ่มมันก็จะอยู่บริเวณขอบนี่แหละนะครับ ขอบทุเรียนเราจะได้ชุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องแต่งนิดนึงแล้วก็ใช้ฟางข้าว มาปกคลุมนะครับ อันนี้ครับเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลือดิน นิดหน่อย ผมว่าจะนำไปโรยต้นอื่นด้วยนะครับ อพอเสร็จก็ใช้ฟางข้าวคลุมนะครับ เนี่ย ก็คลุมไม่ถึงกับหนามากนะครับ อันนี้ครับ ก็พอดีพอดีนะครับ ส่องเห็นพื้นดินนะครับนี่ มันก็อาจจะมีจุดที่หนาบ้างนิดหน่อย คละเคล้ากันไป ก็ให้น้ำนะครับผมก็ใช้สายยางพ่นนะครับก็ฉีดให้เป็นการให้น้ำด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปถ้ามีการพ่นไตรโคเดอร์มาก็จะมาพ่นทั่วโคกนี่แหละนะครับ พ่นที่ฟางข้าวแล้วก็ในในหญ้านะครับ บริเวณรอบโคนต้นเนี่ยนะครับพ่นทั่วโคกเลยนะครับ ฟางข้าวพวกนี้ บางทีถ้ามันเจอน้ำเจออะไรมันก็จะเกิดเชื้อรานะครับ เราก็พ่นออกมาอย่างนี้ครับพ่นไตรโคเดอร์มานะคลุมไว้นะครับพ่นนะครับพ่นอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ส่วนไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ผมก็นำมาปักคืน เพื่อที่จะให้ปลวกมันมากินนะครับ ปลวกกิน ทำให้เกิดเป็นโพรงอากาศ หรือว่าในลำไส้ของปลวกนี่มันก็จะมีพวกขี้ของมันที่มีเนี่ยครับอะไรต่างๆนะครับ อพอมันกินไม้ไผ่เสร็จมันก็จะหนีนะครับเพราะว่ามันเป็นไม้แห้ง มันไม่มีไม้ไม้สดนะครับมันเป็นไม้แห้ง ต่อไปเราให้ปุ๋ยหรือว่าพ่นไตรโคเดอร์มาเนี่ยปลวกมันก็จะไม่อยู่หรอกครับ นะครับ พ่นไปอย่างนี้นะครับพ่น เป็นระยะ มันก็แล้วแต่ วิธีการทำนะครับ ถ้าทำให้ทุเรียนโตได้ก็ทำไปนะครับเพื่อนๆผมก็ทำไป นี่ครับตอนนี้เจอแสงแดด ใบก็ ใบก็ใช้ได้อยู่นะครับใบใบเขานะครับนี่ครับ ใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู ที่ขยายนะครับขยายเพิ่ม ปลายทรงพุ่ม ทิ้งดิ่งลงมานะครับทิ้งดิ่งลงมาประมาณนี้ นะครับ จากจุดเดิมที่ผมขยายไปนะครับตรงนั้นนะครับมันจะห่างประมาณ ฟุตหนึ่งนี่แหละนะครับก่อนขยาย จากจุดนั้นไปก็น่าจะประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้าสิบเซนได้นะครับนี่ครับ ก็น่าจะ เป็นการขยายเพิ่ม ได้ประมาณเมตรหนึ่งนะครับฝั่งนั้นก็ประมาณห้าสิบฝั่งนี้ก็ห้าสิบ ก็จะเป็นเมตรหนึ่ง ลักษณะก็เป็น slope ลง slope ลงแล้วก็ทำขอบนิดนึงนะครับทำขอบนิดนึง ต่อไปก็ทุเรียนก็ขยับออกไปอีกก็นำดิน ก็จะนำดินร่วนนี่นะครับดินร่วนที่สวนนี่แหละนะครับ ก็จะมา ใส่ข้างๆนะครับทำเป็น slope ลงไปนะครับ ก็อาจจะไม่ใช้หินลูกรังนะครับ ถ้าหินลูกรังผมเหลือเยอะผมก็อาจจะมาโปะนิดหน่อยนะครับถ้าเหลือนะครับ ผสมกับดินร่วนนี่แหละนะครับผสมทำเป็น slope แบนๆราบๆลงไปนะครับนี่ครับ ก็ถือว่า เป็นการเสร็จนะครับกับการขยายโคกทุเรียนที่ปลูกบนฐาน ดินเหนียวหรือว่าดินก้นบ่อต้นนี้นะครับ นี่ครับเรียบร้อย คลิปนี้คนเกษตรมือใหม่ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามและรับชมครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ